นี่ นี่
นี่ประธานนี่อดีตประธานที่ปรึกษา
ครับไม่มีครูนะ
เดี๋ยวนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ อ๋อ เอาผมโรยเท้ากลับไป เดี๋ยวลดความดันนิดนึงนะครับ
เหรอไอ้ยะ
มีทำให้แม่แดงสักอัน ได้ใช่ไหมก็คือแม่แดงก็นั่งข้างบนเอาตรงนี้ก่อน อะไรอีหรออีหรอ
เดี๋ยวหันหน่อยนี่
Kira kata nak kita tiga apa?
บันไดหน้าบ้านก็อยู่ตรงนู้น แดงเลยลูก
พี่พี่อ่ะนิดนึงนิดนึง
นะครับก็ตรงนี้เราจะทำเป็นที่นั่งให้เป็น อะไรสโลป
ขึ้นไปเลยใช่
เพราะว่าหนึ่งก็คือจะวัด พวก ของของใช้ไม่สามารถ
เฉยๆ
ระวังนะคะท่าน คุณว่าตรงไหน
นายก
<laughs>